วันนี้นิทานเรื่องอะไรคะไหนช่วยกันอ่านดังๆหน่อยเร็ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่ง ในพระทัยของพระองค์นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาต่อประชาชน และประชาชนก็เคารพเทิดทูนพระองค์มาก ถึงขนาดช่วยกันแต่งเพลงสรรเสริญพระเกียรติขึ้น และขับขานร้องเพลงนี้ แด่พระองค์ถึงสามเวลาก็คือเวลาเช้า กลางวัน แล้วก็เย็น เพลงสรรเสริญนี้ก็ดังไปถึงเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ในป่าลึก เหล่าสัตว์ต่างๆก็สงสัยว่าพระราชาพระองค์เนี้ยจะดีเลิศดั่งที่บทเพลงที่ตนเองได้ยินหรือเปล่า ช้าง กระต่าย ผึ้ง แล้วก็ไก่ป่า จึงมาปรึกษากันเพื่อที่จะเดินทางไปหาพระราชา และบอกว่าจะมอบของขวัญที่วิเศษที่สุดให้แก่พระองค์
เหตุใดพวกเจ้าถึงเอาของขวัญมากมายมาให้ข้าล่ะ
พระราชา ทรงเป็นที่รักของประชาชนทั่วไป ข้าทั้งหลายอ่ะจึงอยากจะนำของขวัญมาให้ ส่วนพระองค์จะได้สร้างความสุขให้กับประชาชนได้อย่างทั่วไป เพราะเหตุนี้พระมหากษัตริย์ของพระองค์จึงทำให้อนุญาต อยากตอบแทนท่านด้วยของขวัญพิเศษคือ ดาบลองเพชรแก่พระองค์ ขอถวายพระเจ้าค่ะ
เจ้าช้าง ข้าน่ะข้าไม่อยากได้ดาบหรอก ข้าไม่อยากได้ของขวัญชิ้นนี้
ท่านพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ หากว่าท่านได้ดาบเล่มนี้ไปเท่านั้นเอง ท่านจะสามารถขยายอาณาจักรไปได้กว้างไกลมากเลยนะ แล้วท่านก็จะมีดินแดนปกครองไปทั่วล่าแผ่นดินนี้เลย รับไว้เถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้ารู้ไหมว่าดาบอันนี้จะทำให้ข้าเนี่ยต้องไปสร้างสงครามกับบ้านเมืองอื่นๆ ข้าไม่อยากทำสงคราม เพราะว่าจะทำ ให้บ้านเมืองน่ะสูญเสียมากมาย
นี่แหละอยู่ที่มันยอมไปแน่เลย พระราชา ท่านจะอยู่ในข้านะ มีเพชรพลอยมาให้ท่านเยอะแยะเลยล่ะ
เจ้ากระต่าย ข้าไม่อยากรับเพชรพลอยของเจ้าหรอก เพราะข้าน่ะก็มีอยู่แล้ว
แต่ถ้าเทียบกับพระราชาอื่นๆแล้วท่านมีน้อยมากเลยนะ เนี่ยเพชรพลอยที่ข้านำมาถวายนะ ท่านสามารถนำไปซื้ออะไรก็ได้ที่ท่านต้องการเลยนะทหารเสือนำเพชรพลอยไปไปไปถวายพระราชาสิ
เจ้ากระต่าย ข้าคงรับเพชรพลอยของเจ้าไม่ได้หรอก เพราะว่าข้ามีอยู่แล้ว ข้าพอใจในสิ่งที่ข้ามี ข้าไม่ต้องการสิ่งที่มากมายขนาดนี้หรอก เจ้าก็เอาคืนไปเถอะนะ เจ้ามอบดอกไม้ให้ข้าเพราะอะไรล่ะเจ้า
เพราะว่าดอกไม้นี่เป็นดอกที่สวยงามมากๆเลยพระราชา
ขอบคุณเจ้ามากนะ ดอกไม้นี่สวยงามมาก เพราะว่าดอกไม้จะทำให้บ้านเมืองของข้าสวยงาม งั้นข้าขอยินดีรับดอกไม้ของเจ้าแล้วกันนะ ขอบใจเจ้ามากเลย
ส่วนเราผึ้งกับลูกไก่ จะพาท่านพระราชาไปสู่สวงสวรรค์ ดินแดนสู่สวงสวรรค์จะมีแต่ความสุขแก่พระราชานะพะยะค่ะ
โอ้ เจ้าผึ้ง ข้าไม่อยากไปสวงสวรรค์หรอก เพราะว่าบ้านเมืองที่ข้าอยู่นี้ มีคนอยู่มากมายแล้วมีต้นไม้อยู่ เป็นสวรรค์ของข้าแล้ว ข้าไม่อยากจะไปแล้วล่ะ
แต่ที่นั่นมีแต่ความสุข มีแต่ความงดงามนะพะยะค่ะ
ข้าพอใจกับสิ่งที่ข้ามี ข้าไม่อยากไปหรอก เจ้าผึ้งข้าขอบคุณเจ้ามาก
ท่านพระราชาดีแสนดีจังเลยเนาะ
ถ้าอย่างนั้น พระราชาที่เคารพ แม้ท่านจะไม่ขอรับของขวัญจากเหล่าสัตว์เพื่อนของข้า แต่ข้าขอถวายเมล็ดพันธุ์พิเศษ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะให้ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะทำให้ประชาชนของท่านอยู่ดีกินดีมีความสุข ขอน้อมถวายท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เจ้าไก่น้อย ชมสิลูก
<laughs>
เจ้าเมล็ดพันธุ์นี้มีประโยชน์แก่บ้านเมืองของข้า ดีเลย ถ้างั้นข้าขอรับของขวัญจากเจ้าชิ้นนี้ละกัน เพราะว่าเมล็ดพันธุ์นี้ ข ข้าจะไปแจกจ่ายประชาชน แล้วเอาไปปลูกให้บ้านเมืองของข้ามีกินมีใช้ เพราะต้นไม้ก็ให้ผลไม้อร่อยๆให้กับกับประชาชนค่ะ ข้าขอบใจเจ้ามากนะเจ้าไก่น้อย อ้าว
เหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างก็รู้สึกชื่นชมในพระปรีชาสามารถและความมีน้ำใจของพระราชามากๆเลย ทำให้เหล่าสัตว์ทั้งหลายนั้น ร่วมกันที่จะร้องเพลงกับประชาชนเพื่อจะสรรเสริญพระราชาต่อไป พระราชาได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์แก่ประชาชนทั่วไป ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทั้งเมืองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อ้าว ประชาชนทั้งหลาย พวกเจ้ามาเล็บมาเล็ดนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกกันเถอะ มารับแก่ข้าเลย มาเลย เจ้าเดินมารับเลย เมล็ดพันธุ์พวกนี้จะทำให้บ้านของเมืองของเรามีความสุขนะ อ้าวมาเลย พวกเจ้าไปช่วยกันปลูกกับเพื่อนๆของพวกเจ้านะ อ้าว ไปแล้วนะ
พระราชาแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์จนหมด เหล่าประชาชนก็กลับไปอยู่ที่บ้านเมืองของตัวเอง
ยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากตรงนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
เอาละค่ะเด็กๆ แล้วก็นิทานเรื่องของขวัญแด่พระพระราชาก็จบลงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆตัวละครทุกๆคนเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพระราชาที่ดีเนี่ยไม่ใช่มีแต่ในนิทานที่พี่ๆแสดงให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆรู้ไหมพระราชาที่คิดถึงแต่ประชาชนเนี่ย มีอยู่จริงไหมคะ เด็กๆคิดว่ามีอยู่จริงไหมคะ ใครนะคะลูก อ๋อ ในหลวงของเรานั่นเอง และเด็กๆรู้ไหมว่าในหลวงเนี่ยทำอะไรเพื่อพวกเราบ้าง ให้ประเทศพัฒนาอ่าแล้วมีอะไรอีกคะ อ่าปลูกข้าวด้วย ค่ะ ปกป้องประเทศไทยจากอะไรคะ อ่าจากคนที่จะมาคิดร้ายต่อประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะ อ่าช่วยทำเขื่อนให้เราด้วยใช่ค่ะ พระราชาของเราเนี่ยหรือว่าในหลวงของเรานี่นะคะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อประชาชนโดยที่ไม่เห็นแต่ความเหน็ดเหนื่อยของพระองค์เลยถึงแม้ว่าพระองค์จะฝนตกแดดร้อนเหงื่อจะไหลแต่พระองค์ก็ไม่เคยที่จะย่อท้อเลย ที่ไหนที่ แห้งแล้งไม่มีฝนพระองค์ก็ทำฝนเทียมให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชาของเราเนี่ยไม่เคยเห็นแก่ตัวเองเลยเห็นแต่ เห็นแก่ประชาชนของพระองค์ทางนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเห็นรูปของพระเจ้าอยู่หัวที่ไหน ขอให้เด็กๆทำยังไงคะ อ่ายกมือขึ้นมาแล้วก็ ไหว้พระเจ้าอยู่หัวนะคะเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อประชาชนจริงๆเอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะมารู้จักกับพี่ตัวละครกันดีกว่าว่าวันนี้ใครแสดงเป็นอะไรดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ ครูหนิงแสดงเป็นตัวอะไรคะ เป็นผึ้ง ผึ้งมอบอะไรให้แด่พระราชาคะ จะพาพระราชาไปที่ไหนคะ ไปที่สวรรค์ไปที่ที่มีความสุข แต่ว่าพระราชาก็บอกว่าเราพอใจกับสิ่งที่เรามีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมค่ะ วันนี้หนูแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อลมครับ แสดงเป็นอะไรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเต่าแสดงเป็นอะไรคะ เป็นกระต่าย แล้วกระต่ายนำอะไรไปมอบให้พระราชาคะ อะไรเอ่ย เพชรพลอยใช่ไหมคะ แล้วพระราชารับเพชรพลอยที่กระต่ายกับทหารเสือนำไปมอบให้ไหมคะ ไม่ เพราะว่าพระราชาบอกว่าพระราชามีพอแล้วนะคะ พระราชาพอใจในสิ่งที่พระราชามีแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตินแสดงเป็นอะไร ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนุชแสดงเป็นอะไรคะ ไก่ ไก่มอบอะไรให้กับพระราชาเป็นของขวัญคะ อะไรนะลูก เมล็ดพันธุ์พืช พระราชาทรงรับไว้ไหมคะ แล้วทำไมพระราชาถึงทรงรับไว้ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าพระองค์อยากจะเอาไปมอบให้ประชาชน เพื่อให้ประชาชนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ขอบคุณค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ พี่แสดงเป็นอะไรครับ เปตองแสดงเป็นอะไรครับ แล้วมอบอะไรให้พระราชาครับ ขอบคุณครับ เธอ
สวัสดี
เธอ
ต้าแสดงเป็นอะไรคะ สวัสดีค่ะเด็กๆครูกัญญาแสดงเป็นพระราชาใช่ไหมคะ อ้าว แล้วแสดงเป็นอะไรคะ อ๋อช้างค่ะ แล้วช้างมอบอะไรให้กับพระราชาคะ เก่งมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันหลังครับ
น้องทีทีแสดงเป็นอะไรคะ
ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูหลินแสดงเป็นอะไรคะ พระราชา วันนี้สัตว์ทั้งหลายเอาของขวัญมาให้พระราชา และเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่า พระราชารับของขวัญชิ้นไหนบ้าง อ้าวมีดอกไม้กับเมล็ดพืช และเด็กๆรู้ไหมว่าเมล็ดพืชนะ มีประโยชน์ยังไงต่อบ้านเมืองของพระราชา อะไรคะ เอามาแจกให้ประชาชนทุกคน เพราะว่าเมล็ดพันธุ์พืชนี้ เอาไปปลูกทำให้เป็นมีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ให้บ้านเมืองของเราร่มเย็น แล้วก็มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบประตูสวยๆเลยค่ะวันนี้ แล้วก็พูดพร้อมกันว่าหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือบายบาย แล้วมาพบกับพี่ตัวละครนะคะ อีกทีในวันอังคารหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อชักปูนปูนต่อแถวจะเดินรถไฟ ชึกชักชึกชักปอนปอนเดินให้เป็นเส้นตรง ชึกชักชึกชักปอน